You say that I'm psychotic.
เว้าแล้วก็สูนเนาะ ถ้าเป็นหนิงนะคะ ถ้าเป็นหนิงเจอเหตุการณ์นี้นะ ตายค่ะ ไม่ใช่เราตายนะ
ค่ะเจอหนิงอีกแล้ววันนี้นะคะ
มันตาย
วันนี้หนิงมีเรื่องราวที่จะบอกว่า หดหู่ไหมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาช่วยให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการที่เราเป็นคนไทยด้วยกันเนาะในสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ ด้วยปัญหาหลาย ๆ อย่างด้วยการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะคะ การเลือกมาแต่ละคนเราก็ ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงอะเนาะให้กำลังใจกันแล้วกันนะคะ มาแบ่งปันความรู้สึกไปพร้อม ๆ กัน ที่สำคัญนะคะ น้องคนนี้นะคะ 49 ปีเองนะหนิงอยากจะบอกว่าหนิงดูรูปเขาแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่สวยและหุ่นดีพอสมควร ถ้าเทียบกับวัย 49 ปีที่เนาะเกือบจะ 50 เนาะสวยมากเลยนะ หุ่นดีมากนะคะ น้องบอกว่าน้องแต่งงานกับฝรั่งมานะคะ มาอยู่กับฝรั่งเนี่ยหนิงบอกว่าแถบยุโรปเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าได้มาด้วยวีซ่าเยี่ยมเยือนก่อนนะคะ มาวีซ่าเยี่ยมเยือนไปหาฝรั่งเนี่ย 2-3 ครั้งนะคะ พอครั้งที่3เนี่ยรู้สึกว่ามันเกิดแบบ พร้อมตกลงปรงใจกันที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ ตัดสินใจที่จะพยายามแบบยื่นวีซ่าถาวรว่าง่ายๆ แล้วก็ต้องอยู่นะคะ ก็อยู่กับฝรั่งไปนะ ในช่วงครั้งที่3เนี่ยรู้สึกเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง มาครั้งแรกเนาะบอกว่ามาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าฝรั่งเนี่ยค่อนข้างแบบเอาใจดีทุกสิ่งทุกอย่างแหละเนาะก็คืออายุห่างกันเยอะพอสมควรนะคะหนิงไม่อยากจะลงรายละเอียดหรือ detail เยอะจนเกินไป แต่เราบอกว่าคืออายุเยอะกว่าน้องแบบเยอะเลยแหละ เกือบแบบ20 กว่าปีเลยแหละนะ ทีนี้นะคะหลังจากที่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันเห็นกันทุกครั้งที่น้องไปหานะคะที่ประเทศเขาเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้จะชอบเอาน้องแบบว่าไปอวดนะว่าเนี่ยนะฉันได้ผู้หญิงไทยนะ ผู้หญิงไทยสวยหุ่นดีนะ อายุเยอะแล้วก็ยังหุ่นดี อย่างที่บอกนะคะสาวไทยเราแม้เราจะอายุเยอะแล้วแต่เราจะแบบผิวพรรณดี เราดูแลตัวเองดีเนี่ย เราจะดูแบบดูดีหุ่นดีอะไรดีแบบดูสวยอะ่ะดูไม่แก่เหมือนอายุว่าง่ายๆคือแบบเราแบบดูเด็กดูแบบเขาเรียกอะไรอ่อนเยาว์กว่าอายุอะนะ หลังจากนั้นนะคะน้องก็จะชอบ น้องบอกว่าคุณลุงเนี่ยสามีแกเนี่ยนะคะสามีน้องเนี่ยชอบเอาไปอวดเพื่อนว่าเอาน้องไปโอ้นี่ดูดูดูเมียฉันสิเมียฉันสวยนะ หุ่นดีอยู่เลย ฉันรู้สึก proud ฉันรู้สึกว่าแบบดีอะที่แบบว่าได้เมียเด็กกว่าว่ายังไงได้เมียเด็กได้เมียสวยมันก็จะชอบอวดแล้วแบบชอบแบบว่า พออันนี้อยู่ก็แบบชอบจับตัวชอบนมชอบนี่เหมือนโอเหมือนโชว์อะเข้าใจไหมเหมือนโชว์ว่าฉันเป็นเจ้าของนะ อะไรอย่างงนอย่างนี้นะแต่ไม่ชอบนะ แต่ก็ทำไงไม่ได้ก็แบบหัวเราะชอบใจ แต่ก็ไม่ทำยังไง พอทำแล้วแบบ ดูเหมือนกับแบบบางทีดูหื่นเกินไปอะน้องบอกก็อ่ะก็ทำใจก็เลยว่าเขาจะเลิกไปนะคะ พอครั้งที่สองไป ก็จะเป็นอยู่แบบเนี้ยนะคะ แล้วเวลาไปเที่ยวไปอะไรกันเนี่ยนะคะ น้องบอกว่าผู้ชายคนนี้เวลาเจอเพื่อนนี่จะรู้สึกว่าแบบโชว์ proud มากๆ จะโชว์แบบ show off เลยแหละ บางทีแบบตีน้องแรงๆแบบตีแขนน้องแรงๆตบแรงๆแบบตบแบบว่า เหมือนแบบ หนิงจะพูดว่ามันจะน่าเกลียดไปไหมอะ <laughs> คือน้องเล่าอะนะบอกว่าน้องบอกว่า พอเขาตบอะเขาตบหน้าน้องแล้วเขาก็แบบว่าแบบมาจูบมาอะไรอย่างเงี้ยหอมก้งหอมแก้มเหมือนแบบว่าบ้านเราที่เขาเรียกกันบ้านเราก็แบบตบหัวแล้วลูบหลังอะแต่มันเจ็บอะน้องบอกแต่มันเจ็บอะซึ่งแบบน้องก็แบบน้ำตาแตกเลยนะพอเขาตบขนาดนั้นเอ้ามันก็ต้องเจ็บแล้วเนาะหนิงก็บอกว่ามันก็ต้องเจ็บแหละเนาะซึ่งตรงนั้นคือแบบไม่ชอบมาพอครั้งที่3นะคะ ก็ไปอีกเนี่ยแหละตัดสินใจที่จะทำเขาบอกเวลามาเขาขออกบอกพอว่าเขาว่าฉันไม่ชอบนะนี่เขาขอโทษขอโพยนะคะแบบว่าจะไม่ทำอีกแล้วนนนี่แต่เวลาไปเจอเพื่อนทีไรก็จะ show off แบบนี้ทุกทีเลย มีความรู้สึกว่า มันเป็นยังไงอ่ะพี่หนิงมาถามหนิงเอานี้หนิงพูดถึง step เรื่องราวไปนะ detail เราอย่าเพิ่งลงเยอะเพราะว่ามันดูแบบไม่ให้เกียรติเจ้าของเรื่องแต่หนิงก็สัญญาน้องเราว่าจะไม่ลงเยอะเอามาบอกแค่นี้มาดูถึงความรู้สึกของหนิงก่อนดีกว่าหนิงมาพูดถึงความรู้สึกของหนิงถ้าเป็นตัวหนิงน้องบอกน้องถามว่าพี่หนิงวิเคราะห์ให้หนูหน่อยหนูควรจะทำยังไงหนูจะฟ้องดีไหมโน่นนี่นั่น ฟังดีๆถ้าในแถบยุโรปเนี่ยด้วยวีซ่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไปหาวีซ่าเยี่ยมเยือนวีซ่าอะไรก็แล้วแต่ในขั้นตอนทำพวกนี้อยู่เนี่ย คุณอย่าลืมนะคะคุณพร้อมที่จะไปกับเขาคุณตัดสินใจที่จะไปกับเขาอันนี้หนิงไม่ได้รู้กฎหมายมากมายอะไรนะแต่ด้วยความเป็นจริงเนี่ยนะคะถ้าคุณแบบพร้อมเขาทำวีซ่าให้คุณเยี่ยมเยียนไปให้คุณแล้วคุณพร้อมที่จะไปกับเขาเนี่ยคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเป็นหนิง หนิงจะไม่ไปอีกแล้วหนิงยกเลิกหนิงไม่ไปอีกแล้วหนิงครั้งหนึ่งแล้วเรารู้แล้วครั้งที่สองมาเราต้องไม่ไปคุณจะไปฟ้องอะไรเขาเขาก็บอกก็ฉันก็ทำให้เธอดู ทุกสิ่งทุกอย่างฉันทำถูกต้องตามกฎหมายเจอเขาฟ้องกลับหนักกว่าอีกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าถ้าเราไม่ชอบอย่าไป รักตัวเองแต่ถ้าคุณลักษณะว่าเนี่ยมาแล้วอ่ะครั้งหนึ่งก็ตบแบบโชว์เพื่อนแล้วก็จะมาโอ้เราโน่นนี่อย่างเงี้ยนะคะครั้งที่สองก็ยังเป็นอีกเนี่ยคุณก็ยังไปครั้งที่สามอยู่เนี่ยหนิงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอันนี้หนิงพูดถึงตามความรู้สึกนะหนิงบอกหนิงก็ว่าน้องไปเหมือนกันว่าถึงขนาดครั้งสองครั้งเนี่ยหนูก็ยังไปอีกเนี่ยก็พี่ๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอาไปทำไมในเมื่อตัวเองไม่ชอบไปทำไมนะคะเพราะฉะนั้นณขั้นแรกยังเป็นประมาณนี้แล้วอยู่ต่อไปล่ะ น้องบอกว่าบางครั้งนะอันนี้มาพูดพิจารณากันบางครั้งเนี่ยเจอเหมือนแบบซาดิสน่ะ ระบมไปทั้งตัวเลยเขาตบเขาตีก่อนที่เขาจะมีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะคะระบมไปทั้งตัวเลยอะตื่นเช้ามาแทบจะลุกไม่ไหวเลยเนี่ยมันยังจะลากตัวเราเนี่ยนะให้เราแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อที่จะไปเจอเพื่อนมันไปอวดหรูเพื่อว่าจะเพื่อนขนาด เบ้าตาเขียวมันยังแบบว่าให้ตบรองพื้นเลยให้แบบว่าแต่งหน้าหนักๆเพื่อที่จะไปให้เห็นน่ะ ใส่แว่นตรงแว่นตาไปคือแบบอะไรที่แบบหนิงบอกเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะถึงขนาดแบบเซ็กซาดิสเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า น่ากลัวสุดแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะขนาดไหน มันไม่คุ้มหรอกค่ะกับการที่คุณคิดว่าคุณจะอยากได้ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแล้วคุณเจอผู้ชายแบบนี้นะคะหนีให้ไกลค่ะมันทำไม่ใช่ว่ามันถึงจะพบว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะหาไม่ได้มันหาได้นะแต่ถ้าคุณต้องเป็นคนที่ เลือกจริงๆแล้วก็ฉลาดเลือกด้วยไม่ใช่รู้จักเลือกแต่ไม่ฉลาดนี้ก็ไม่โอเคคุณต้องรักตัวคุณค่ะนิงถึงบอกว่าบางทีการที่เมียฝรั่งเนี่ย 50-50 นะ 50% เขาจะได้แบบชีวิตดีมีชีวิตดูได้ถูได้เที่ยวได้สบายอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอีก 50% เนี่ยมีชีวิตที่แบบว่าตรงกันข้ามมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เราก็เลิกเราก็อยู่หาใหม่ถ้ามันยังหาไม่ได้ดีเราก็อย่าไปอยู่ไทยดีที่สุดแล้วถ้าการที่คุณต้องไปเจอผู้ชายแก่ๆเห็นแก่ตัวแล้วแบบว่าใช้ ตบตีเราหรือว่าทำร้ายร่างกายอย่างนี้ไม่โอเคไม่ไหวนะหนิงบอกตรงๆแล้วหนิงก็พูดอีกครั้งหนึ่งเลยว่า มันน่ากลัวมากๆเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเผลอพลั้ง ถึงขนาดไหนเราไม่รู้นะคะและแม้แต่ชีวิตเราถ้าคุณคิดว่าคุณชอบแบบซาดิสอย่างเงี้ยโอเคคุณแบบลุยแต่ถ้าเราคุณคิดว่าคุณก็ไม่ชอบแต่เราก็อยากจะแค่อยากจะไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกคิดว่าจะเปลี่ยนคนเรามันเปลี่ยนไม่ได้นะคะ มันแก่ยันจะตายอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนได้หรอกค่ะมันยิ่งอยู่มันยิ่งเผยธาตุแท้ออกมาครั้งหนึ่งยังไม่ถึงขนาดแบบตบตีครั้งที่สองครั้งที่สามถึงขั้นตบตีนะคะก่อนที่จะมี เพศสัมพันธ์เนี่ยหนิงถือว่ามันรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะไม่อยู่แล้วนะคะไม่ไหวนะซึ่งหนิงบอกน้องไปแล้ว เอาอย่างนี้ไหมถ้ารักชีวิตตัวเองนะคะเลิกค่ะกลับไทยไม่ต้องแต่งแล้วไม่ต้องเอาแล้วทะเบียนสมรสน่ะไปหาคนใหม่ดีกว่าเพราะชีวิตคุณอยู่ต่อไม่ไหวคือเอาไงอยู่ต่อมองเห็นอนาคตเลยอะนะไม่ตายก็อ่วมอะไม่อ่วมก็ตาย <laughs> หนิงจะพูดแบบนี้ซึ่งชีวิตของคุณคุณต้องรักไม่มีใครรักคุณเท่ากับคุณเองที่รักตัวคุณนะคะแล้วการที่บอกว่าทำไมเมียฝรั่งคนอื่นเขาถึงได้สบายล่ะพี่หนิงทำไมหนูถึงไม่ได้สบายก็เจอผู้ชายแต่ละคนก็แตกต่างกัน สิ่งหนึ่งสิ่งใดคุณต้องยึดถือเจตนารมณ์ของคุณว่าเฮ้ยฉันเนี่ย รักตัวฉันถ้าเป็นแบบเนี้ยฉันจะไม่เอาถ้าเป็นอย่างนี้ในสิ่งที่เราแบบมันตรงข้ามกับความรู้สึกของเราเราจะต้องไม่เอาคุณต้องพร้อมที่จะหยุด ความสัมพันธ์ถ้ามันไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการเคลียร์ป่ะไม่ใช่ว่าอยากได้อะขอให้อยากได้ขอให้เป็นฝรั่งอะเอาหมดมันไม่ใช่คนที่เขาได้สบายเขาเลือก เขาใช้เวลาเขาตัดสินใจเขาชอบหรือเลือกในสิ่งที่เขาต้องการเขาถึงได้สบายเขาถึงได้เที่ยวจะมาบอกว่าอุ้ยมาดูชีวิตพี่หนิงแล้วตามใน Facebook แล้วพี่หนิงแบบชีวิตดีมากเลยอะทำยังไงก็ทำเหมือนคุณนั่นแหละแต่ เราต้องรู้ตัวเราว่าเราต้องการอะไรถ้าเราไม่ชอบเราพร้อมที่จะยืนหยัดสู้แล้วเราพร้อมที่จะเดินต่อคือ move on ค่ะเพราะชีวิตมัน เราไม่ได้เด็กขึ้นทุกวันแต่เราต้องแก่ลงทุกวันนะคะอันนี้คือคุณต้องรู้กับความเป็นจริงตรงนี้ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ